สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่อยขึ้นโคกอีกจ้ะ มาหาเทิงเห็ดมาหาเทิงของป่าสารพัดจ้ะ ได้หยังก็เอาค่ะพี่น้อง หามีหยังก็เอาหมดจ้ะ จะมาหาเบิง เห็ดน้ำจ้ะ เป็นตามีเห็ดอยู่หม่องนี้ไต่ห่มไม้อันนี้ แต่ว่าหังสิมีบ่ ย่างเบิ่งกันจ้ะ เป็นตามีเห็ดอยู่เด้พี่น้องเห็ดเพาะมีบ่เนาะ เป็นตามีเห็ดเพาะจ้ะ บ่เห็นดอก อ้าวเห็นดอกไม้ วิดอกกระเจียวต้นนี้แม่ อุ้ยพี่น้องดอกกระเจียวจ้า นั่นเห็นบ่ พ่อดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง เฮ้ย นี่ต้นมัน นี่ ดอกกระเจียวไปลวกกินกับตำบักม่วงจ้ะ บ่ได้เฮ็ดก็สิได้ดอกกระเจียวละมื้อนี้ จ้ะ อุ้ย มีอีกบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ย อุ้ยนี่ดอกนึงจ้ะพี่น้อง นี่ นั่น เอ้ยมื้อนี้เจอดอกกระเจียวก่อน ยังบ่เจอเห็ดจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ พออีกบ่ ป่ากับโล่งๆซะดอก เพราะว่าเป็นป่าที่ว่าโดนเขาก็เจ้าเผาแม่จ้ะแล้วมันหญ้าขึ้นฝนตกแล้วหญ้าขึ้นเขียว หาเบิ่งดอกกระเจียวอีกก็น่ากระเทียอุ้ยนี่ได้ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่ พออีกแล้ว นั่น เห็นบ่ได้ดอกกระเจียวแล้วเด้อมื้อนี้ค่ะ เป็นกระเจียวแดง นี่ดอกหนึงจ้า เอ้ยงามแท้ มันบานแล้วค่ะพี่น้องจ้า บานแล้วแต่ว่าก็กินได้อยู่ไปแกะกีบออกเนาะนี่ ดอกไม้ป่าที่กินได้คือดอกกระเจียวนี่แหละค่ะ กระเจียวแดงเด้อพี่น้องอุ้ยนี่เด้พี่น้องจ้านี่เด้ โอ้ยค่อยฆ่าตาเบา เห็นบ่ สองดอกคู่กันเนี่ย มันแต่ดอกใหญ่ๆงาม เอา ได้หอดหัวขึ้นมาน่ะ เจียวป้ากับเจียวแดงค่ะ โอ้ยหญ้าไม่ยาลาบใบยาลาบก็ได้ จ้ะ น้องเอ้ย มีอีกบ่ มันหกหกค่ะพี่น้องป้าก็ได้ ป้าไม่ เป็นป้าหญ้า ไม่ยาลาบใบยาลาบไม้ยาลาบอะไรนั่นแหละ อุ้ยนี่ดอกนึงค่ะ นี่ดอกหนึ่ง จ้ะ ไปกำหนึ่งเหรอ จ้ะ นี่อีกบ่เนาะ ยางเบิ้งป้าโล่งๆซะดอก โล่งๆแต่ว่าอันหญ้าขึ้น โอ้ย เจออีกบ่อู้ยพี่เด็กพี่น้องนั่น เพิ่งเนี่ยทะเลเทเลอยู่พี่ นี่มัน เอามีดตัดเอาคือสิดีเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ มาหาเห็ดได้ดอกกระเจียวด้วยมือนี่ จ้ะ โอ้ย งามเลยค่ะพี่น้องจ้า หาเบิ่งอีกกระดกค่ะโอ้ยนี่ดอกนึงดอกน้อย นี่ดอกนึงจ้ะ ดอกน้อยก็เอาก็ไว้กระแจ้ค่ะเห็นบ่ โอ้ยขอมานดอกกระเจียวแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่ ปาดทีโท งามเนาะ ดอกกระเจียวแดงเจียวป้าแดง หาอีกเบิ้งค่ะอู้นี่ดอกหนึงนั่น จ้ะ ได้เทิงหาก ขึ้นเทิงหาก เดี๋ยวสิเอาหัวไปปลูกไว้เฮือนก่อนกระเทียมมันออก ปลูกเฮือนมันสิออกคือปลูกป่าอยู่ป่าบ่ มันออกขึ้นน้ำป่าเราไปปลูกไว้เฮือนมันสิออกบ่บุ โอ้ย แดดหลายกระไดนี่ดอกหนึงค่ะ นี่ จ้ะ นี่ได้เทิงหากค่ะน่ะ มันฝนตกไหมอ่ะมันดินมันซุ่มมันอันนั้น ดินมันหลวมหลวมหลวม เบิ่งอีกกันนะคะ นี่อีกบ่เนาะได้กำบักใหญ่หนึ่งเดี๋ยวเด้พี่ หมันเอาไปลวกค่ะ พี่น้อง กำหนึ่งก็30 20 30 บาทแล้วนะนี่เนี่ย30 บาทให้50 บาทค่ะนี่ กำใหญ่ๆยังสิ50 บาทค่ะ เคยซื้ออยู่ตลาดอยู่ แต่มือนี้ได้เก็บค่ะพี่น้องจ้าเขาป้ามือนี้นี่ดอกหนึ่งจ้าอุ้ยนี่นอเพิ่นจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย นอสับลาบอยู่นี่นี่ จ้ะ หน่อไว้เกิดปีหน้า ออกดอกปีหน้าจ้ะ แม่พี่จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ พี่หน่อเรา พุ่นน่ะ หน่อเต็มอยู่พุ่นพี่น้องจ้าพุ่น กอกหน่อใหม่ๆพุ่นน่ะ ปีหน้าข่อยก็สิมาป่านี่ คันได้อยู่เมืองไทยข่อย สิมาเก็บดอกกระเจียวป่านี่จ้ะ จ้ะพี่น้อง เอ้า นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดิ หน่อเพิ่นนี่ นี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง กระเจียวแดงในใบแล้ว พี่น้องจ๋า ตื่นเต้น เก็บดอกกระเจียว ปีแรก ปีแรกในชีวิตได้นี่ ที่เคยเก็บนี่ นี่คือดอกกระเจียวป่าแดงค่ะ ดอกกระเจียวแดงป่า นะคะ นี่ นี่ โอ้ย ข่อยตื่นเต้นจ้ะ ย่างหาเบิ่งอีกกันนะ มีบ่ ย่างหาเบิ่งอีก ได้กำบักใหญ่แล้วค่ะ คือสิหมดแล้วล่ะ คือหม่องนี้ หมดแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่เดี๋ยวดอกหนึ่งค่ะ นั่น อยู่มันหกจ้ะพี่น้องจ้ะ มันหก นี่ เห็นบ่ กว่าสิเหลียวเห็น จ้ะ เห็นบ่ งามเนาะ คือสิแม่นหมดแล้วล่ะ คือ จ้ะ น้องเบิ่งแหน่ ข่อยหมาน หมานดอกกระเจียวค่ะ ไปเอากระต่ามาใส่ก่อน จ้ะพี่น้อง หมาน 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 จ้ะพี่น้อง ข่อยออกจากป่าก่อน ข่อยฮ้อน เหงื่อข่อยแตก ข่อยแตน นี่ หมานดอกกระเจียว <laughs> หมานกำบักใหญ่นี่แหละนี่ จ้ะพี่น้อง ออกจากป่าก่อนนะ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ยุงก็หลายจ้ะ แดดก็แดด ฝนสิมาอีกอยู่นี่ พวกนี้เหงื่อข่อยย้อย เปียกหมดเอาโลดจ้ะ โอเค บ๊ายบายจ้า เอาดอกกระเจียวเมือตำ เมือลวกกินกับตำบักม่วงก่อนพี่น้อง ดอกกระเจียวแดง ครั้งแรกในชีวิต เคยเก็บดอกกระเจียว บ่เคยจักเทื่อ นี่ล่ะ ครั้งแรกในชีวิตจ้ะ โอเคจ้า บ๊ายบาย หมาน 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 ของป่า ของป่า ดอกไม้ที่กินได้ โอ้ย เมื่อย